เยลลี่กัญชาพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ รับรอง กินแล้วเยิ้มแน่นอนนะครับ
หวัดดีสหาย วันนี้จะมาทำเยลลี่กัญชากันนะครับหรือจะทำเป็นเยลลี่ปกติก็ได้นะครับสำหรับให้เด็กกินก็ไม่ต้องใส่น้ำมันกัญชานะครับก็จะเป็นเยลลี่ปกตินะครับ ก็อุปกรณ์ก็มี3อย่าง หม้อหรือกระทะนะครับ แล้วก็ที่บีบเยลลี่ แล้วก็แม่พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ของผมก็จะใช้เป็นลูกหมีนะครับ หรือใครจะมีอะไรหรือใช้อะไรก็ได้นะครับ ส่วนผสมก็มี น้ำเปล่า ครึ่งถ้วยตวงนะครับ แต่ ของผมน้ำเปล่าของผมก็ผมเอาไปต้มกับใบเลี้ยงนะครับ สำหรับคนทั่วไปก็ใช้เป็นน้ำเปล่าแล้วก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปต้มกับอะไรนะครับ ของผมผมจะให้มันกลิ่นมันออกมาได้ดีกว่า ได้รสชาติกว่าผมก็เอาไปต้มกับใบเลี้ยงนะครับใบกัญชา แล้วก็จะมีเจลาตินนะครับ เจลาตินก็ เจลาติน2ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวง แล้วก็ วุ้นเจลาตินสำเร็จรูป ก็1ซองนะครับ1กล่องนะครับ ที่ไทยก็มีนะครับ ของไทยเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอยากได้รสชาติไหนก็ใส่รสชาตินั้นนะครับ ผงวุ้นเจลาตินสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็น้ำมันกัญชาน้ำมันกัญชาก็ แล้วแต่เลยครับว่าอยากได้ความเมาเข้มข้นขนาดไหนก็ ใส่เลยครับ นะครับตามใจชอบเลยครับน้ำมันกัญชา ก็มาทำกันเลยครับ อย่างแรกก็ เทน้ำลงไปก่อนนะครับ เทน้ำลงไปคนก่อนนะครับ ผงเจลาติน ผงวุ้นเจลาติน ผมก็จะใช้เป็นองุ่น จากนั้นก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ คนให้เข้ากันก่อน คนให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยเปิดไฟนะครับ เนี่ยก็ใส่น้ำมันกัญชาไปนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟนะครับคน 5 นาทีถึง 10 นาทีนะครับ เปิดเป็นไฟอ่อนนะครับ คน 5 นาทีถึง 10 นาทีนะครับให้ ส่วนผสมทั้งหมด เข้ากันนะครับ ให้ผงมันละลายก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเม็ดอยู่นี่ครับ รอให้มันละลายก่อนนะครับ นี่ครับก็เริ่มจะเข้าแล้วฮะ โอเคก็ได้แล้วครับ จากนั้นก็ ใส่แม่พิมพ์นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็น 20-30 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปแช่ตู้เย็น นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคพร้อม กินแล้วกินได้แล้วครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่นุ่มๆครับ โอเค ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เยลลี่กัญชานะครับ